สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Memory Dream Fun นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำ WEBTOON เรื่องใหม่นะฮะ ที่เร็วๆนี้เราก็จะได้ดูในซีรีส์เวอร์ชันคนแสดงนะครับ กับ Disney Plus กับเรื่องที่มีชื่อว่า Vigilante นะฮะ Vigilante นะครับ ก็จะเป็นการ์ตูน WEBTOON เรื่องหนึ่งนะครับ ที่ดังมากๆนะฮะ ในช่วงสมัยหนึ่งเลยนะ แล้วก็ผมก็เป็นแฟนคลับของเรื่องนี้มากๆเลยด้วยนะครับ ด้วยตัวบทที่ดีมากๆนะฮะ เรื่องราวสุดเข้มข้นนะครับ เกี่ยวกับการล้างแค้นนะครับ แล้วก็ตัวบทกฎหมายนะครับ ที่ผู้ชมเนี่ยน่าจะอินกันไปด้วยกันทั้งคู่นะฮะ ไม่ว่าจะดูเป็น WEBTOON หรือว่าดูเป็นตัวซีรีส์เองก็ตามนะครับ และแน่นอนว่าซีรีส์อาจจะไม่เหมือน WEBTOON ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก เพราะว่ามันต้องมีการดัดแปลงอะไรประมาณนี้นะครับ ในส่วนตัวของ WEBTOON นะครับ ก็จะแต่งโดยคิมกยูซัม แล้วก็ ซี อาร์ จี นะครับ ก็เป็นแนวแอคชั่นสืบสวนสอบสวนเรื่องหนึ่งนะครับ ที่ค่อนข้างที่จะเข้มข้นมากๆนะครับ เรื่องราวเนี่ยก็จะกล่าวถึงคิมจียงนะครับ ตำรวจนะฮะ ไม่เชิงว่าตำรวจนะฮะ เป็นนักเรียนนักศึกษามหาวิทยาลัยตำรวจแห่งชาติเกาหลีนะครับ ซึ่งตอนเด็กๆเนี่ยเขาเสียคุณแม่ไปตั้งแต่ยังเด็กๆนะฮะ ด้วยน้ำมือของนักเลงแถวบ้าน แต่การลงโทษเนี่ยกลับถูกตัดสินจำคุกไม่กี่ปีเท่านั้นนะครับ แล้วก็ออกมาเป็นนักเลงเหมือนเดิมนะฮะ มาทำความชั่วความเลวเหมือนเดิมเลยนะครับ คิมจียงเนี่ยเขาก็เลยรู้สึกรับไม่ได้มากๆนะฮะ ที่คนเลวคนพวกนี้ทำร้ายแม่ของเขานะครับ จนเสียชีวิตไปแต่ยังมาลอยหน้าลอยตาอยู่ในสังคมแบบไม่ยี่หระอะไรด้วยนะฮะ เขาก็เลยมีปมในใจนิดนึงว่าจะต้องทำอะไรสักอย่างเกี่ยวกับสิ่งนี้ให้ได้นะครับ คิมจียงเนี่ยเขาก็เลยเลือกที่จะตั้งตัวเองเป็นศาลเตี้ยนะฮะ ในการไปกระทืบคนนะฮะ ที่เขาคิดว่าน่าจะสมควรโดนให้หนักกว่านี้นะครับ ก็คือตอนกลางวันเนี่ยเขาก็จะเป็นเด็กมหาวิทยาลัยตำรวจเพื่อเรียนจะไปเป็นตำรวจนะครับ เป็นแบบอย่างที่ดี เป็นเด็กดีเอามากๆนะครับ พอตอนกลางคืนเนี่ยเขาก็ใช้วิชาหมัดของเขานะครับ ในการสวมฮูด ใส่ผ้าพันมืออะไรเงี้ยเดินออกไปกลางค่ำกลางคืนนะครับ แล้วก็ ไปตามอัดไอ้พวกชั่วเนี่ยทุกคนนะครับที่คิดว่ากฎหมายเนี่ยเล่นงานยังไม่เพียงพอนะครับ แล้วก็บางคนเนี่ยออกมาทำกระทำความผิดซ้ำด้วยนะครับ แต่พอ Vigilante นะครับ บุคคลนิรนามเนี่ยที่ก็คือพระเอกคิมจียงเนี่ยค่อยๆอัด ผู้ร้ายไปเรื่อยๆในชื่อเสียงก็ขจรกระจายดังขึ้นนะครับ มีนักข่าวนะฮะที่มาทำข่าว มากมายนะครับ เกี่ยวกับตัวเขา แล้วก็มีนักข่าวที่ชื่อชเวมีรยออยู่ด้วยนะฮะ แล้วผู้หญิงคนนี้เขาก็เป็นนักข่าวที่ กัดไม่ปล่อยนะฮะ แล้วก็ออกแนวจิตๆนิดหน่อยด้วยนะครับ สามารถนำตัวเองไปในจุดที่เสี่ยงตายเพื่อหาข่าว ให้จงได้นะครับ แล้วก็จะมีตำรวจนะครับที่เริ่มสงสัยในพฤติกรรมของเขานะครับ หลายๆท่านหลายๆคนนะฮะ แต่ที่มีบทบาทสำคัญในเรื่องก็คือตัวละครที่ชื่อโจฮอนนะครับ เขาเนี่ย ก็สงสัยในตัวคิมจียงอย่างมากนะฮะว่า อาจจะเป็น Vigilante หรือเปล่านะครับ ในสังคมก็มีทั้งคนที่ชื่นชอบ ที่จะให้คิมจียงเนี่ยไปอัดคนที่ไม่ดีเหล่านี้นะครับ แต่บางส่วนเขาก็มองว่า ทำไมคิมจียงถึงตั้งตัวเองเป็นศาลเตี้ยนะครับ เขาก็เลยต้องใช้ชีวิตสองหน้าหลบหลีกผู้คนเพื่อนฝูงนะครับ เพื่อไปทำภารกิจของเขา ให้สำเร็จให้จงได้นะครับ โดยมีเป้าประสงค์อะไรบางอย่างที่เขาต้องการนั่นเองนะครับ เรื่องราวก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ถ้าใครอยากจะไปดูรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมเนี่ยใน WEBTOON ผมบอกว่ามันซับซ้อนกว่านี้มากนะฮะ แล้วก็แบบ ลุ้นระทึกหลายๆช่วงหลายๆตอนนะครับ เป็นเรื่องโปรด ของผมอีกเรื่องหนึ่งเลยนะ เพราะว่าผมอ่านจนจบแล้ว แต่ไม่รู้ว่าทางซีรีส์ที่จะฉายที่ Disney Plus เนี่ย มันจะสนุกไหมนะครับ หรือมีการดัดแปลง มากไปเหมือน Sweet Home หรือเปล่านะครับ จริงๆแล้วเนี่ย Sweet Home มันจบแล้วนะ ใน WEBTOON นะครับ ในเนื้อเรื่องมันก็น่าจะจบแล้ว แต่ด้วยความนิยม อะไรก็ไม่อาจทราบได้นะครับ เขาก็ประกาศภาคต่อมา ก็หวังว่าจะดีขึ้นกว่าภาคแรกนะครับ เราทำใจให้สบายโดยไม่ไปยึดติดกับ WEBTOON ก็จะสนุกขึ้นนะครับ แต่ถ้าใคร ดู WEBTOON มาแล้วเนี่ย มันก็อาจจะรู้สึกแบบผม แน่ๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็หวังว่า Vigilante เนี่ย จะทำให้ไม่ผิดหวังนะ ก็ไปรอดูกันได้นะครับสำหรับ Vigilante ที่เป็นเวอร์ชั่นคนแสดงนะครับ จะได้ดาราสุดดังนะครับ มานำแสดงให้ด้วยนะครับ นั่นก็คือคุณ Nam Joo-Hyuk นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจเนี่ย เดือนพฤศจิกายนนี้มันก็ฉายทาง Disney Plus แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใคร อยากอ่าน WEBTOON ก็ไปอ่านได้นะ คิดว่าน่าจะมีการโปรโมทช่วงนี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจบไปแล้วเพราะว่ามันมีซีรีส์เข้ามานั่นเองนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Memory Dream Fun ด้วยนะครับ สวัสดีครับ